เช้านี้ผมอยู่ที่ปากน้ำชัยบุรีโฮมสเตย์นะครับนี่ไตไทยมาแต่เช้าเลยครับ แล้วก็พี่โก้ครับจากสกลนครเหมือนเดิมครับวันนี้ไตไทยเอาเหยื่อสูตรเด็ดมาให้ครับ ไตไทยสายโขงครับ
test ดูครับ
วันนี้เดี๋ยวเราไป test
เปลี่ยนหมาย
ที่ เหนือจากนี้ขึ้นไปประมาณ20 กิโลครับ มีโปรเอรออยู่ที่นั่นนะครับเดี๋ยววันนี้เราจะไป test เหยื่อที่นั่น จะหมานหรือไม่หมานเนี่ยลองไปดูกันนะครับผม ตอนนี้ เซอร์ไพรส์ครับไตไทยร่วมเดินทางไปด้วยครับวันนี้ ตอนแรกก็นึกว่าจะไปเกี่ยวข้าวนะครับรถเกี่ยวข้าว เกี่ยวงานเยอะครับเกี่ยวไม่ทันครับวันนี้เดี๋ยวไป ชมฝีมือไตไทยพิสูจน์เหยื่อตัวเองครับวันนี้ มีไตเอนะครับรออยู่ที่ปลายทาง
ปลายทางเราวันนี้
ใครจะเป็น
เหยื่อไตไทยอ่ะมาระยะ5 กิโลอ่ะต้องตามมาดมอ่ะ อย่าได้ลงน้ำเชียวอ่ะขอบอกอ่ะ ระยะ5 กิโลรวมตัวแน่นอนครับ
ได้กินปุ๊บวิ่งเข้าชาร์จเลย
ได้กินปุ๊บออกมาเลยออกมา ทั้งตระกูลนะครับผมเรียกกันมากินทั้งตระกูล
ไปกันครับไปกัน ใครจะหมานนะครับใครจะเป็นพระเอกวันนี้ รอชมกัน เนี่ยไตเอไปไหนไม่ได้นะครับบอกให้ไปก่อนไม่ยอมไป <laughs> ไม่มีเหยื่อครับ
จอดไหนครับ ขวาดีไหม
ครับ ไม่มีเหยื่อครับต้องรอ
อุ้ยมีมืออาชีพไปด้วยนี่หว่า ชื่ออะไรนะพี่เนี่ย ที่นั่งเปอะ
ไอเอไงไตเอไง รู้จักไตเอเปล่า เอาไว้ยังไง วันนี้ใครจะเป็นพระเอกครับวันนี้
สวัสดีครับไทย
นั่นแหละหน้าคอนแทคอะไรบ่เจ็บหันเบิ่งดีๆ
เนี่ย
มันต้องมีบ่อนที่บ่อนนั้นกันหันบ่เจ็บกันหัน ได้
วันนี้ มั่นใจไหมครับวันนี้
แห้วยากคนนี้แห้วยากขนมกบ
ขนมกรุบ
เตรียมตัว
กรุบอีกแล้ว ในชาวคณะกำลังเดินลงไปนะครับ แม่น้ำโขงวันนี้มาลงที่บ้านเรานาครับ ขนมกรุบอีกแล้ว เมื่อวานก็กรุบแบบนี้แหละครับแห้วครับ เตรียมความพร้อมครับ ออกเรือ
ครับขึ้นลำนู้นเลย
ไต๋ทัยครับ
ลำนี้ซี่บ่ ลำนั้นสาม
ลำสามลำละสาม
โอ้ มาคันเบ็ดมาไหม เดินทางกันครับ
รอฟังห้องอีกก่อนเนาะ
เออรอฟังเขาเลย
น้ำมันเติมเลยครับ
แล้วน้ำเข้า
เป่าก่อนเป่าน้ำเข้า ข้ามมานั่งขึ้นคนหนึ่ง แป้งมานั่ง
มันกลางนี่
พวกข้ามไปนั่งข้างใน
เขาเฮ็ดหยังเฮ็ดเขื่อนบ่เนี่ย ก้อนหินใหม่ๆบ่มีป่าวะติ ทีนี้อยู่นะ ก็บ่ย่านมันไหลเนาะ ในการ นี่วิถีชาวประมงพื้นบ้านครับ ตกปลาในกระชัง มีตัวเป็นกินครับ ถึงจุดหมายแล้วครับเราจะลอง ลงตรงนี้ก่อนนะครับหมายแรกเลย ตรงนี้คือบ้าน ยังก่อนท่าน้ำแก้วบ่
หาดไซพี่
บ้านหาดทรายเพ ฝั่งนี้นะครับฝั่งไทย ฝั่งนี้ครับ บ้านปุ่งครับ ประเทศลาวครับ กำลังมีงานพอดีเลย นี่ก็คือเป็น อันนี้คือเสาหลักเขตนะครับสมัยฝรั่งเศส ไกลๆนู่นทางนี้ครับ มาลุ้นกันครับวันนี้ จะหมานหรือเปล่า ของแท้แล้วครับตอนนี้ มาแล้วมาแล้วแม่ค้า ได้พาเล่มงาม มาแล้วว้าว ตัวเครื่องเลยครับ ใช้ได้ครับตัวนี้ เปิดเกมครับ หนึ่งแต้ม ครับมาแล้วได้ไซส์ครับตัวนี้ได้ไซส์ ขึ้นมา <laughs> มาลุ้นกันมาลุ้นกัน คันโกงเลย เดี๋ยวนะแม่เฮ้ย
ว้ายฟ้าไปใจได้ดี
งัดมันขึ้นมา งัดมันขึ้นมา
เอ้ย
โอ้ big size ครับ ประมาณเกือบโลครับ โอ้ เหยื่อได้เรื่องเลยครับเหยื่อ
ไต๋ทัย
น่าจะเสือเขาได้หัวหินไปครับ
สองแล้วนะ
โอ้ย โอ้ย ใส่ได้เรื่องเลยครับตัวนี้ ไปยังนี่ไปยาง เอาแล้วมั้ง โอ้กินดูฮะ โอ้ กินดีกินดีเอาบ่แม่นบ่โอ้ โอ้ยหนักตึงๆว่าซั่น โอ้ยน้อยลงน้อยลงเว้ย
อ้าว
เป็นยังไง
ขึ้นแม่บิด
หมานบ่
เบิดตะกั่วสองหน่วยเนาะ พ่อ ไม่ขึ้นยังพี่
ไปซ่อมเครื่องไงพ่อ เดี๋ยวแม่แบ่งเอาไป เอาหมดเลยบอก
มีสายเอ็นดีๆป่ะครับ
ดีแบบไหน
จากพูด
พี่กรบอก ตัวแรกของผมนะครับ ด้วยความภาคภูมิใจอย่างแรงกล้า มาลุ้นกันครับมาลุ้นกันว้าวปลากดครับ ปลากดครับหนึ่งตัวตัวแรกนะ เรื่อยๆ ผมยังวะ ปลา เฮ้ยปลา ตัวที่สองครับตัวที่สอง ไซส์กำลังสวยแล้วครับ สิมาเนาะใหญ่เนาะ ตอนนี้เราอยู่ ฝั่งลาวแล้วนะครับตอนนี้ บ้านญาติพี่น้องครับ ได้ยังกินล่ะ นั่น
เฮ็ดท่าเนี่ย
ไงบ้างครับ
เหนื่อยครับวันนี้ ขอเติมพลังด้วย เบียร์ลาวก่อนเด้อ
วันนี้ผมมาอยู่ที่ฝั่ง เพื่อนบ้านนะครับประเทศเพื่อนบ้านเรา อันนี้จะมาหาข้าวกินก่อนครับ เป็นไงบ้างครับได้มาต่างประเทศ
เพียบเลยดูประเทศลาวแล้ว เพื่อนบ้านเราครับผมประเทศลาว
ห้ามพูดไทยนะครับ เชิญครับเชิญเดี๋ยวเราไป กินดองกันครับกินดองก็คืองานแต่งนะครับ ที่บ้านญาติครับฝั่งนี้ กำลังเดินเข้าไปในงานนะครับงานแต่ง ยังกินเนา โอ้ สิ้นน่องลายบ่นี่สบายดี โอ้ยเป็นแต่แซ่บขนาดเนาะ ปั่นข้าวจีปั่นข้าวจีสบายดี สบายดี เอาไม่ยังสู
สบายดี
เราเข้าสู่พิธีนะครับในงาน ปลายางปลาเครื่องอะไร ม่วนหลายพี่น้องเลย ด้วยเหตุผลระหว่างประเทศบางประการนะครับเราถ่ายทำในงานไม่ได้ครับ ก็เลย ตอนนี้ก็ กินข้าวอิ่มเรียบร้อย ไปลุยต่อครับ หรืออาจจะกลับก็ได้แล้วแต่ไตครับ เป็นไงบ้างครับนักโก้
ได้หมดครับ
ได้หมดคืออะไรครับ
ได้หมดทุกตรงครับ
happy ไหมครับทริปนี้
สุดยอดครับผมมีความสุขมากครับ
ปลาไม่ได้ไม่เป็นไร
ได้ดีครับเต็มติบอยู่นั่นนะ
เต็มติบเลยครับ ถึงเวลาออกจากพื้นที่เขานะครับ มันมี เงื่อนไขระหว่างประเทศอยู่ อันนี้เรามี something พิเศษนิดนึงครับ บ้านญาติผมอยู่ตรงนี้ก็ มีข้ออนุโลมนิดนึงสำหรับชุมชนนะครับ
ไทยคนลาวแล้วหัวซิดเนาะ
นะครับ
โอ้ยตายแล้วคนเฮา
โอ้พระอาทิตย์ตกฝั่งไทยครับผม
สาวเจ้าจะไปค้นปลากับเจ้าวะ
สวยงามมากครับ
ไปเฮาบ่ได้ปิ้งหรอวะ เบียร์บ่พอเลยให้เขาไปเก็บเอาอยู่เฮือนนั้น
เป็นไงพี่
เรารับดีมาก
มาทายกับข่อยวะ
ขอบคุณมากพี่
อยู่ดีมีแห้ง
เงาลำน้อยๆใส่เครื่องบางใหญ่
อยู่ดีมีแห้งหมดทุกคน
โอกาน่ามาใหม่นะโอกาน่า
ขอบอกขอบใจหลายๆ
ขอบใจขอบใจขอบใจกัน
เจ้าว่ากันเจ้าละเมื่อห้ามเดียว
เอาขอบอกขอบใจหลายๆ
อยู่ดีมีแห้งนะอยู่ดีมีแห้ง
ครับ
นาลีสิกลับเป็นไผ
ไปเช็คเลยสัตว์
นาลีกลับคนเดียว
เอารถลุงมาจอดนี้เพิ่นเอาเงินไปส่ง
เราสิกลับมื้อนี้กลับมื้อ
จากแล้วเฟซบุ๊กก็มานำ
เฟซบุ๊กกับมาก็มาเลยบักเฟซนั้น
เราว่าเมื่อวันนี้ได้คอยถามเราฮันนาลี
ไป ไปไป
ไปกันครับกลับกันครับ ไปแล้วครับเดินทางกลับกันแล้วครับ เดินทางกลับกันแล้วครับผม ลำหนึ่งอยู่ฝั่งโน้นครับ
โอ้ยแล้วคนขับเมืองเลยแม่ รถขับเมืองก็อย่าเข้าข้ามอยู่ได้
ความสุขของคนตกปลาลุ่มแม่น้ำโขงครับผม ชีวิตเรียบๆง่ายๆ แต่ความสุขเหลือล้นมากเลยครับ กับทีมงานไต๋ทัยสายโขงครับ
เอ๊ะจบที่แล้ว จบที่แล้วบ่ คิดจบแล้ววันนี้
รอบค่ำนะครับ ตัวแรกของรอบค่ำ โอ้สุดยอดสุดยอด มาอีกแล้วครับมาอีกแล้ว ปัวยองปัวยอง
เขาเรียกว่าปลา
<laughs>
ตัวนิดเดียวครับ
ใส่มึงดูนะ โอ้ย ลูกมาน่ะนี่ เอาละเอาละ
โอ้ย
มาอีกแล้วครับผม อีกหนึ่งตัวครับรอบดึก
ไซส์เดิมครับ
ตกเย็นมาเป็นของ หมูหยองครับ เขาสิลงมายำได้เรือกระสโมฮะนะ
ถึงฝั่งแล้วครับวันนี้ปิดทริป
รถตะเกียวกระซ่า
เรียบร้อยครับ
ที่มาป่าเจ้า
ปลาได้พอประมาณครับ ปลอดภัยทั้งสองลำครับ
น้ำลงเรือครับบินมาเลยครับ
พวกพี่รออะไรกันครับเนี่ย
นี่เจอแล้วเจอแล้ว เดี๋ยวว่า
อ๋อรองเท้าลืมไว้ฝั่งลาวหรือเปล่านั่นก็
นี่ครับเจอแล้วครับผม
ตายหาแล้ว
งานนี้มีเมาครับ
ไปกินข้าวมาแล้วลืมรองเท้า สาวๆเอาไปใส่ข้างหนึ่งหรือเปล่า
เท้าสาวๆไปทอด
<laughs>
ครับ มีเวลาตกแค่1 ชั่วโมงครับขอบอก
ที่เหลือไปไหนครับ
ที่เหลือไปกินเบียร์ฝั่งลาวครับวันนี้โอเคเลย1 ชั่วโมงนะครับวันนี้
เป็นไงครับพี่โก้
เดี๋ยวไปต่อที่รีสอร์ทลุงปูครับ
โอ้โห
งานเลี้ยงเพิ่งเริ่มต้นอย่าไปกลัว งานเลี้ยงเพิ่งเริ่มต้นครับ
เมื่อกี้ไม่พูดอย่างนี้นะครับอยู่ฝั่งลาวครับเป็นไงชนโดยต้องยกนะครับต้องยก
รีบกลับใหญ่เลย
ไปกลับแล้วครับวันนี้
กลัวเมา
โอ้
เฮ้ครับเก็บของขึ้นครับผม
ดูเดือดดูเดือดครับวันนี้ดูเดือดมันครับดูเดือด
เดี๋ยวร้อยมา
ย่างก้อนถึงจะแซ่บเหมือนกัน
เดี๋ยวใส่ผลงานลำ
นี่ของเรามีตัวใหญ่นี่ไอ้
วันนี้เรา
โอ้โหครับ
เคิร์กไอ้คางไอ้คาง
ประมาณ2 โลครับ
เดี๋ยวเจอของใครจะอร่อยกันเดี๋ยวผมโชว์นะ
อย่าไปดูอย่าไปดูเรา
ไม่ยกก่อนยกก่อนยกก่อนยกออก
ปิด
ยกออก
จะไปโดน
ไม่เดี๋ยวผมโชว์
อย่าโชว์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 เรา
จับไว้ก่อนจับไว้ก่อน เดี๋ยวจะรู้ว่าอะไรจะย่างอร่อยกว่ากันครับ
อะไร
นี่ครับ
โอ้
นี่เราได้นะเขาไม่ได้เหมือนเรานะ เอ้าเดี๋ยวรู้กันอะไรจะอร่อยกว่ากัน
อย่าไปโชว์ตัวใหญ่เราอยู่ใต้กระติกมีอยู่อย่าไปโชว์อย่าไปโชว์เดี๋ยวไปโชว์ที่บ้านอย่าไปโชว์
โอเคขึ้น
มื
ดแล้วครับวันนี้ดูเดือดครับวันนี้ดูเดือด ไม่ใช่ดูเดือดเพราะตกปลาดูเดือดเพราะการดื่ม ก็โอเคครับวันนี้เหยื่อโอเค ฟาดลงกินแน่นอนถ้ามีตัว
ระยะ5 กิโลใช่ไหม
ใช่พี่เห็นไหมสังเกตปะล่ะ
ได้กลิ่นปุ๊บวิ่งมาปุ๊บ
ใช่ถ้าเราฟาดลงไปถ้าไม่ตอดไม่อะไรแสดงว่าตรงนั้นไม่มีตัว ถ้าเราย้ายไปปุ๊บฟาดลงไปกินแน่นอนถ้ามีตัว
นี่ถ้ามีเวลาสัก3-4 ชั่วโมงเรื่อง
โอ้ยเต็มเนี่ยไอ้ถังเนี่ยเล็กๆเนี่ยโม้
ตกปลามันเป็นเรื่องจิ๊บๆครับเราแบบอยากไปเที่ยวพักผ่อนมากกว่า
เป็นไงเจอเคยลาวไหมพี่วันนี้รู้สึกไง
สุดยอดครับ
บรรยากาศเป็นไงพี่ happy ไหม
สุดยอดครับ
นี่ไง
ต้อนรับดีมาก
สุดยอด
มีความสุข
ไป เนี่ยอันนี้มันเต้นไม่หยุดมันอยากไปเต้นต่อมันโดนของแข็งมาแล้วไป
น้ำเลย
ปลาหนักครับ
ปลาหนักครับเต็มถัง
ประมาณ30 โล
ยังมัน
เหม็นไม่ได้
ยังเหม็น
มาช่วยกูนี่
เอาพี่ถือเบ็ดเดี๋ยวผมหามติก
ใช่ครับ
หามติกปลาแม่งเยอะใช่ไหม น้ำสองเลยนะครับ
เบ็ดครับเบ็ด
ช่วงเวลาสังสรรค์นะครับอันนี้ทีมงานนะครับทีมงานที่ไปตกปลาด้วยกันนะครับนักโก้ครับ ไตเอครับ
ไต ลืมยังบอกไตครับไต
คนหาปลาไตเอ ซื้อยังไงวะนี่
แป้งครับแป้งหมูหยอง
หยองครับอันนี้พอครับนะครับ
โอเคครับ
ไตไทยเจ้าของสูตรครับ
นี่ครับอยากมาต้อง ติดต่อมาได้ครับ เห็นไหมครับโลโก้
ครั้งหนึ่งต้องได้ชิม
สายโค้งต้องได้ชิมครับ
ต้องได้ชิมครับ
ครับเป็นทริปที่ประทับใจครับ
โอเคครับมีความสุขง่าย
มาครั้งแรกนะครับนักโก้มาครั้งแรกเลยเป็นไงบ้างครับ
ใจมากครับ
สุดยอดเลย ติดใจแล้วครับสาวลาวใช่ไหม
ไม่ถูกใจไปย่างเนื้อช่วยกับเขาด้วยอ่ะ
ก็มีความสุขกันครับโอเคครับผมทริปนี้ปิดกันด้วยสังสรรค์คืนนี้ครับ เอาเจอกันใหม่ครับผมโอเคครับ
เมืองพรบ้านไทย มีแต่ของใหญ่ๆหมอลำแคน
ใช่ครับ ประมาณเกือบโล หัวเครื่องเลยครับ
ทางเบิ่งดี
ปรากฏครับ ตัวที่สองครับตัวที่สอง ไซส์กำลังสวยแล้วครับ